ยาบรรเทาอาการโรคพาร์กินสัน ยาตัวนี้จะออกฤทธิ์ ไปมีผลทำให้โรคหัวใจ ที่คุณแม่เป็นอยู่กำเริบซ้ำขึ้นมาอีก ซึ่งทำให้คุณแม่ผ่องศรีต้องทนทุกข์ทรมาน มากับโรคนี้เป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปี จนกระทั่งด้วยวัยชรา และโรคที่ท่านเป็นอยู่ ทำให้ท่านทนกับโรคสองชนิดนี้ไม่ไหว จนกระทั่งวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมานี้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น คุณแม่ผ่องศรีปั้นทอง ได้จากลูกๆหลานๆไปอย่างสงบด้วยวัย เจ็ดสิบห้า ปี
สิบแปด เมษาฟ้าลิขิต หนึ่งชีวิตถูกพรากไปอาลัยแสน แม่ของลูกจากไปสู่ถิ่นดินแดน วิมานแมนสวงสวรรค์อันแสนไกล ชีพของแม่ดับ ลับไปในครานี้ เปรียบเหมือนมีเมฆสีดำคลุมฟ้าใส ตัวของลูกเหมือนดังถูกควักดวงใจ หยาดน้ำใสไหลนองหน้าแสนอาดูร โอ้แม่จ๋าแม่ของลูกจากไปแล้ว ดังดวงแก้วแววมณีสิ้นแสงสูญ คงเหลือไว้แต่ความดี ที่เพิ่มพูน ไม่ดับสูญเหมือนกับร่างที่มอดไป ลูกรักแม่ คิดถึงแม่ใช่แค่ฝัน ทุกคืนวันมองดูดาวสกาวใส เปรียบเหมือนเราแม่และลูกเชื่อมสายใย ใจสู่ใจถึงกับมั่นนิรันดร ด้วยความอาลัยจากลูกๆของคุณแม่ผ่องศรีปั้นทองค่ะ
ครับนั่นคือความรู้สึกของลูกๆนะครับ ได้กล่าวคำไว้อาลัยนะครับและเราในฐานะแขกผู้มีเกียรตินะครับ เพื่อเป็นการไว้อาลัยแด่คุณแม่ผ่องศรี ปั้นทองเป็นครั้งสุดท้ายนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติครับยืนความนิ่งหนึ่งนาทีครับ